อืม
DCA มันแปลว่าอะไรจ๊ะ
Dollar Cost Averaging นะคะ จริงๆ แล้ววิธีการลงทุนเนี่ยนะคะมี สอง รูปแบบค่ะที่ใช้กันหนึ่งก็คือลงทุนแบบ
อืม
lump sum คือใช้เงินก้อนใส่เข้าไปเลยกับสอง
อ่าฮะ
คือ DCA Dollar Cost Averaging วันนี้ทางทีมงาน The Standard Wealth นะคะก็เลยจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าคืออะไร ดีซี
อืม
เอ เนี่ยจริงๆ แล้วถ้าพูดถึงคำว่าดอลลาร์ก็พอจะเดาได้นะคะว่ามาจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาคำถามคือทำไมต้องเฉลี่ยด้วยนะคะ Dollar Cost Averaging เนี่ยมี สอง มิติคือเท่ากันทั้งในแง่ของจำนวนเงินและระยะเวลาค่ะ เช่น เดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สัปดาห์ละ ห้าร้อย บาท หรือไตรมาสละ หนึ่งพัน บาทก็ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมี สอง มิติคือเวลากับจำนวนเงินจะเท่าเท่ากันนะคะ ซึ่งคำถามคือทำไมต้อง DCA ถ้าเรามาดูแล้วนะคะ ในมุมของการลงทุนเนี่ย Dollar Cost Averaging นี้จะมี สอง มิติค่ะ คือถ้าเป็นตลาดหุ้นขาขึ้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ขาขึ้นเองนะคะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าเราก็จะซื้อแบบไม่ได้สูงโดดไปมากนักนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นขาลงนะคะ ก็จะขาดทุนน้อยกว่าที่จะซื้อในคราวเดียวกันเป็นต้น ก็แปลว่าถ้าเราใส่เงินจำนวนเท่าๆกันไปเนี่ย ถ้าหุ้นขึ้นเราก็ได้จำนวนหุ้นน้อย ถ้าหุ้นลงก็ได้จำนวนหุ้นมาก สุดท้ายพอร์ตของเราโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของตลาดนะคะ ถามว่าข้อดีของ DCA คืออะไร ทำไมหลายคนถึงแนะนำวิธีนี้ ข้อดีมีด้วยกัน สาม ข้อหลักนะคะ หนึ่ง คือตัดเรื่องอารมณ์ออกไป เพราะว่าในช่วงที่อย่างตลาดขาลงช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนไม่กล้าลงทุนนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะลงไปถึงเมื่อไหร่จาก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย จนกระทั่ง หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราไม่ DCA เชื่อเหลือเกินว่าอารมณ์ของเราก็จะไม่กล้าที่จะเข้าลงทุน ทั้งทางที่ช่วงนั้นเป็นโอกาสที่ดีของการซื้อของดีราคาถูกด้วยซ้ำแต่ถ้า DCA นะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถลงทุนได้ในทุกๆระยะเวลาเป็นต้น ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราชัดเจนว่าเราอยากจะลงทุนเพื่ออะไร DCA ก็จะช่วยให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายที่ต้องการได้นะคะ อย่างเช่นเราลงทุนเพื่อมีเงินล้าน เราลงทุนเพื่อมีเงิน สิบ ล้านในใช้วันเกษียณนะคะ หรือว่าลงทุนเพื่อที่จะต่อยอดเงินออมของเราให้สบายในอนาคต ซึ่งการ DCA ก็จะทำให้เราโฟกัสที่เป้าหมายคือจำนวนเงินลงทุนเป็นหลักนะคะ ยิ่งบางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะ ก็ชัดเจนว่ามีเงินเดือนเท่านี้ อยากแบ่งลงทุน สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ DCA ได้นะคะ ไม่ต้องไปขึ้นลงจากภาพของตลาดมากนักนะคะ ก็ตัดบัญชีไปเลยทุกๆเดือนเป็นต้น และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือสร้างวินัยในการลงทุนให้กับตัวเอง และเป็นการลงทุนแบบสม่ำเสมอด้วยค่ะ ซึ่งส่วนตัวเฟิร์นเองนะคะ ก็ใช้หลัก DCA มาตั้งแต่ต้นของการลงทุนแล้ว แล้วก็ยังลงทุนต่อเนื่องแบบ DCA จนถึงทุกวันนี้ จริงๆ วิธีการเงินที่ใช้ง่ายที่สุดสำหรับใครที่เสียภาษีก็คือ DCA ผ่านกองทุนที่ลดหย่อนภาษีนะคะ อย่าง เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ เพราะว่ากองทุนเหล่านี้ยังไงเรารู้แน่นอนอยู่แล้ว ว่าแต่ละปีเราควรจะต้องซื้อเพื่อใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นการ DCA ตั้งแต่ต้นปี ดีกว่าไปซื้อเมื่อรอโบนัสออกปลายปี เพราะว่าตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ลงทุนด้วยก็ได้ค่ะ